ณ โรงงานอุตสาหกรรมสิงห์ทอง วันนี้เป็นวันเงินเดือนออก หลังเลิกงานพนักงานจึงไปรับเงินเดือนกับผู้จัดการ
พวกคุณทำงานดีมากเดือนนี้ไม่มีวันขาดอ่ะอันนี้เงินเดือนพวกคุณ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปตลาดนัดแล้วนะ บ๊ายบาย
นางสาวพริก อาศัยกับครอบครัว ในห้องเช่าแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอทำงานเพียงผู้เดียวเลี้ยงครอบครัว
โอ้แม่ไหนมา ไม่เงินเดือนออกใช่เปล่า
ลูกและสามีของเธอนั้นติดเหล้าติดเกมไม่ทำงาน
ขอตังค์บ้างดิ โอ้มาเที่ยวดิ
อีกแล้วเหรอ
จะเที่ยว
เอาตังค์มาสิ
เออ
เอาตังค์มา
แต่ละคนแต่ละคน
ขอตังค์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 
มา โอ้มาช้ามาก
โอ้โหขอตังค์ขอตังค์
คืนนี้ไม่จัดเลยช้าอย่างเงี้ยตังค์มา เอามาเอามามันจะไปพออะไรวะเอามาอีก
เอามาอีกที
โอ้
เอามาอีกได้เปล่า
เนี่ยเหล้าหมดเลยเนี่ยเนี่ย
เออ ไป
เอามาเร็ว
พ่อนี้มาเที่ยวไหนดีไหม
แถวไหนก็ได้ไปแถวแถวใกล้ๆเรามีว่าเออมีตังค์
ไป โอเคมีตังค์นะ
เออถือทำอะไรไปดิได้ตังค์ไป
เอาไปเอาไปเอาไปเลยไป
งานแม่ต่อไป โอ้
โอ้ยไปเที่ยวดีกว่าป่ะ
อะไรวะ
เราไปเที่ยวนะ
เออเอาทีนี้แล้วไป
โอ้ย
ไปคืนนี้
จะจะหาสาวหาสาว
ไป แชทหานะไปได้เลย
ทำไมอ่ะ
อืม อ้าว
อืม
งานการจะช่วยจะรู้จักทำบ้างไหมฮะเงินเนี่ยก็จะหมดแล้ว
เฉยๆเงินเดือนหน้ามึงอะ
ทำตัว
บอกว่าอะไรครับผมจะเล่นเกมครับ
ลูกตีป้อมอยู่เว้ย
มีอีกคนหนึ่ง
อะไรแม่โอ้โห
มันไม่ได้หรอ
งานการไม่รู้จักทำ
เออ กำลังมันเนี่ยกำลังมันนะเนี่ย
ลูกมันกำลัง มันกำลังอัพเวลอยู่เลย
วันวันเอาแต่เมาเอาแต่เที่ยว
โอ้โหว่ะ
ไม่สนใจไม่
ทำไม
กินน้ำ
สนใจไม่สนใจ เล่นเกมเล่นเกม
หอมมาก กินไหมข้าวตังหน่อย ตังหมดเลย เอายืนนิ่ง ตังมาเร็วๆ
โอ้ย
เฮ้ย
ไปไหนก็ไปไปไป
ตังขอตังหน่อยเนี่ยหมดตังแล้วเนี่ย โธ่ว่ะ ทำงานก็ทำได้ขี้งกอ่ะ
รายได้ในแต่ละเดือนนั้นไม่เพียงพอต่อรายจ่าย
อันนี้คือค่าห้องเดือนนี้นะครับ ให้จ่ายภายในวันที่ห้าถ้าไม่จ่ายคุณต้องย้ายของออก
อันนี้ค่าไฟของเดือนนี้นะครับ ส่วนนี้ที่ยอดค้างชำระ ถ้าคุณไม่จ่ายภายในเดือนนี้ ผมจะตัดไฟแล้วนะครับ
ไหนจะค่าไฟ ค่าห้อง
เสียงมึงแหละเดี๋ยว
จึงได้หันมากู้หนี้นอกระบบกับเสี่ยวี
มาทำอะไรกัน ร้อนเงินอ่ะ ร้อนเงินเท่าไหร่ หมื่นหนึ่งไม่มีปัญหา เอาตังค์มาหมื่นหนึ่ง เอานับดู เอาเซ็นตรงนี้คนซื้อคนยืมอันนี้คนค้ำ โอเค เรียบร้อย อย่าลืมคืนตามวันนะ และให้คนไปทวง
ได้ได้ได้เสีย
สวัสดี
เมื่อครบกำหนดที่ต้องชำระหนี้ เสี่ยวีจึงส่งคนมาทวงเงิน
เดี๋ยวนี้มันไม่ตังค์ ไม่ได้ จะให้ไหม
ขอเดือนหน้าได้ไหม
ไม่ได้ ต้องอะไรมาแลก จะให้ไหมจะให้ไหม
เฮ้ยทำอะไรน่ะ ทำอะไรผมเนี่ย
อะไรอะไรอะไรทำไม
ตรงนี้เหรอ
เออ
ผมมีแต่รถเอาไปก่อนได้เปล่า
เอามาคืนด้วยตังค์
ครับรถผมจอด
พรุ่งนี้นะครับ
เมื่อไม่มีเงินที่จะใช้หนี้ เจ้าหนี้จึงยึดรถที่ใช้ขี่ไปในการทำงาน
พ่อครับ ตอนเนี้ย แม่โดนโดนขู่อย่างพวกทวงหนี้
ไม่ได้ไปกู้เงินมาหรอวะ
ใช่ครับไปกู้เงินมา
เงินเดือนแม่ไปไหนหมดวะ
กันนี่ยังไงเพื่อนเนี่ยเนี่ยเราเนี่ยสองคนเนี่ย
ไอ้นี่เลยเหรอ
เราขอเงินยังไง
เพราะมึงสินะ ครอบครัวกูถึงเป็นอย่างนี้เนี่ย
เอางี้เปล่า เดี๋ยวไปทำงานกันดีกว่าหาเงินช่วยแม่ โอเคป่ะ
ไปเราต้องปฏิวัติตัวเองนะไปมึงต้องออกจากครอบครัว
ไปไปไปทำงานกรรมการทำงานไป
ทั้งสองจึงคิดตัดสินใจที่จะกลับตัวกลับใจ และช่วยแม่หาเงินใช้หนี้ สองพ่อลูกได้ช่วยกันทำงานเก็บเงิน เพื่อนำเงินมาให้แม่ใช้หนี้กับเสี่ยวี
วันนี้จะเอาเท่าไหร่
วันนี้
ไม่เอาครับ
ผมไม่เอาเหมือนกันผมจะมาใช้ เงินที่ยืมไปหนึ่งหมื่นบาท ใช้ก่อนได้นะครับ
กุญแจรถผมเนี่ยรถแจกุญแจ
ครบครับขอรถคืนด้วยครับ
กุญแจรถผมครับ
ขอรถคืนด้วย เราจะได้มีรถใช้นะทีนี้เราจะได้ไม่เดินไปตลาดกัน
ใช่ครับ
เราจะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปสามคนพ่อแม่ลูก
โอเคเซ็นตรงนี้นะ
แม่เซ็นครับ
ตัวเองเซ็นเลยตัวเองคนยืม อืมโอ้ยแบบตัวเองมันสวยมากอ่ะ
โอเคเรียบร้อยเอากุญแจรถไป
เย่
โอเค
เย่จะมีกุญแจรถใช้แล้วเย่
โอ้ยดีใจ
ไปเย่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 ไป
หิวอะไร
ไปแม่
สวัสดีครับเสี่ยสวัสดีเสี่ยก่อนลาเสี่ยสักหน่อยสวัสดีครับเสี่ย
สวัสดี
ในการดำเนินชีวิตนั้น ควรจะมีภูมิคุ้มกันที่ดี ที่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด รู้จักการประหยัดอดออม ดังหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า พระองค์ท่านได้พระราชทานไว้ให้ประชาชนคนไทย เพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิตทางสายกลางสืบต่อไป